เมื่อปี 54 เราสอบติดและได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในภาคอีสาน เราเป็นคนอีสานค่ะ และเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างใหญ่ และมีชื่อเสียงระดับหนึ่ง หลังจากที่เราได้เข้ารับการรายงานตัวณตอนนั้น ทางมอได้แจ้งว่า นักศึกษาปีหนึ่งทุกรายต้องพักที่หอพักของมอเท่านั้น ซึ่งภายหลังเรามาทราบจากเพื่อนๆว่า จริงๆ แล้วทางมอก็ไม่ได้ฟิกอะไรนะ เพื่อนๆก็พักหอนอกกัน เรางงเลยว่าทำไมตอนเราเจออาจารย์ อาจารย์ถึงบอกให้พักหอใน แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าพักที่ไหนก็เหมือนกันแหละ แถมอีกอย่างพักหอในก็ราคาถูกกว่าหอข้างนอกด้วย เลยปล่อยผ่าน และในระหว่างที่นักศึกษาใหม่กำลังมอบตัว ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ อาจารย์ และรุ่นพี่นักศึกษาอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมาก เราเองก็น้องใหม่ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ เลยถามรุ่นพี่ที่เรากำลังจะเข้าศึกษาสาขาเดียวกันกับพี่เขาว่า พี่คะ พี่ว่าหนูพักหอไหนดีคะ พร้อมกับยื่นกระดาษให้ดู เหตุผลที่เราถามไปแบบนั้น เพราะว่าระหว่างการรายงานตัว จะมีพี่จนทเอากระดาษที่มีลิสต์รายชื่อหอพัก พร้อมระบุด้วยว่า อยู่มเก่า หรือมใหม่ ทางมเราจะแบ่งเป็นสองส่วน โดยทั่วไปจะเรียกกันง่าย ๆ ว่ามเก่า กับมใหม่ ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาทีหลังค่ะ มาให้เราเลือกเพื่อที่จะให้เราทำการชำระเงินค่าหอพัก พร้อมมัดจำ ทางจนทจะได้จัดเตรียมห้องพักให้เราพร้อมอยู่ ตอนนั้นเราเองก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าเลือกหอไหน เลยเลือกถามรุ่นพี่ รุ่นพี่เลยตอบว่า ส่วนมากสาขาเราจะเรียนมเก่านะ พี่ว่าพักมเก่าดีกว่า จะได้เดินทางสะดวกไม่ไกล หลังจากที่รุ่นพี่พูดจบ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราเลือกหอพักที่อยู่โซนมเก่า ซึ่งก็มีด้วยกันอยู่หลายหอพักหลายอาคาร ตอนนั้นเราเลือกหอพักที่มีชื่อนำหน้าขึ้นด้วยตัวพอค่ะ พอเลือกเสร็จและทำธุระในการรายงานตัวทุกอย่างเรียบร้อย เรากับแม่ก็เดินทางกลับบ้าน อ๋อ ลืมบอกไป ว่าตอนไปรายงานตัว แม่เราพาไปนะคะ ไม่ได้ไปคนเดียว และบ้านเรากับมอก็อยู่คนละจังหวัด นั่งรถมินิบัส3ชั่วโมงถึงค่ะ แล้วหลังจากกลับบ้านเราก็รอวันที่จะต้องย้ายของเข้าหอพัก พอถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปเป็นนักศึกษาอย่างเต็มตัว และนอนห่างบ้าน ตอนนั้นเราแอบดีใจนิดๆนะคะ กะว่าพอออกไปเป็นเด็กมอ ไกลพ่อไกลแม่ ก็จะได้เที่ยวตามใจฉัน ฮ่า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 นิสัยไม่ดีเลย แต่มันก็คิดแบบนั้นได้ไม่นาน เพราะอะไรล่ะคะ ลองอ่านต่อไปเรื่อยๆค่ะ วันแรกที่เราเข้าพักที่หอพักของมอ แม่เรามานอนเป็นเพื่อนหนึ่งคืน เพราะกลัวว่าเราจะกลัว แล้วเราเองก็ไม่เคยนอนที่ไหนนอกจากบ้านของตัวเอง แม่ก็เลยค่อนข้างเป็นห่วง แต่คืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี จะมีก็แต่เพียงแค่เราฝัน คืนนั้นเราฝันว่าเรานอนอยู่ในหอพัก บรรยากาศภายในห้องเป็นแบบห้องจริงที่เราพักอยู่เลย สักพักมีผู้หญิงอายุราวๆ 35-40 ปี ผมสั้น ใส่ชุดสีขาวเหมือนชุดที่เขาใส่ปฏิบัติธรรมในวัด มายืนอยู่ข้างเตียงที่เรากำลังนอนอยู่ และผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆ ก้มหน้าเข้ามาใกล้ๆกับหน้าเรา ก้มลงมาเรื่อยๆ จนเกือบชิดกับหน้าเรา ในความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเขากำลังสงสัยว่าเราเป็นใคร สักพักร่างของเขาเปลี่ยนเป็นผู้ชายใส่ชุดดำ ตอนนั้นเราตกใจสะดุ้งตื่นทันที แล้วภาพที่เราได้เห็นตอนที่เราตื่นคือ เรานอนเอาแขนไขว้กันเหมือนกากบาท ทำท่าประมาณว่ากันไม่ให้อะไรเข้ามาใกล้ ตอนนั้นเราตกใจตัวเอง แต่พอตื่นมาก็เช้าแล้ว เลยไม่ได้คิดอะไรมาก คงเป็นแค่เพียงฝัน พอช่วงบ่ายแม่เราบอกว่าจะขอกลับบ้านก่อน เพราะห่วงบ้านแล้วก็พ่อที่อยู่คนเดียว เราเองก็โอเค ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร เราเลยให้แม่กลับบ้าน พี่จนทก็แจ้งมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าจะมีคนมาพักด้วยอีก2คน หอพักเราพักห้องละ4คน เป็นเตียง2ชั้น สรุปคือห้องที่เราพักอยู่จะมีคนมาพักด้วยอีก2คน รวมเราด้วยเป็น3คน วันนั้นหลังจากที่แม่เรากลับบ้าน เราก็แอบคิดแล้วว่า คงต้องมีใครมาพักที่ห้องบ้างแหละ เพราะเราไม่เคยนอนหอพัก แล้วก็ไม่เคยนอนคนเดียว ใจแอบกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ไม่เลยค่ะ ไม่เป็นอย่างที่คิดเลย คือเราต้องนอนคนเดียวถึง2คืน กว่าจะมีคนเข้ามาพัก ตอนนั้นเราค่อนข้างตื่นเต้น เลยเข้ามาพักที่หอพักก่อนมีเรียนและกิจกรรมต่างๆ และคิดว่าคนอื่นคงเป็นเหมือนเรา แต่เปล่า จะบอกว่าจำความรู้สึก2คืนนั้นได้แม่นเลย คือไม่ได้เจอหรือได้ยินอะไรหรอกนะคะ แต่มันเป็น2คืนที่ยาวนานมาก รู้สึกทรมาน อยากให้มีคนมาพักด้วยเร็วๆ กลัว หลอนตัวเองไปหมด เปิดไฟนอนทั้งคืน มีไฟกี่ดวง กี่หลอด เปิดหมด แม้กระทั่งไฟระเบียง ไฟห้องน้ำ ฮ่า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 แต่จริงๆ พอหลังจาก2คืนนั้นผ่านพ้นไปก็มีเพื่อนร่วมห้องเข้ามาพักด้วย ขอเรียกชื่อแทนว่าโบนะคะ วันนั้นมีแค่โบที่เข้ามาพัก ส่วนอีกคนยังไม่มา วันนั้นเราเองก็ได้ถามไถ่โบว่า เรียนสาขาอะไร ปีไหน ชื่ออะไร บลาบลา คุยกันเรื่อยเปื่อย ตามประสาน้องใหม่ทั้งคู่ ได้ความว่าโบเรียนการรอรอปีหนึ่ง พอหลังจากอีกวันหนึ่งก็มีคนเข้ามาพักเพิ่ม เขาเป็นรุ่นพี่ปี2 เขาบอกว่าเขาพักห้องนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว เรียนการรอรอเหมือนโบเลยค่ะ ขอแทนชื่อพี่เขาว่าก้อยนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาพักครบทั้ง3คนตามที่พี่จนทได้แจ้งไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว พวกเราทั้ง3คนก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กมหาลัยทั่วไป ไปเรียนไปทำกิจกรรม วนเวียนอยู่อย่างนั้นในแต่ละวัน จนขึ้นปี2ก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีอะไรผิดปกติ จะมีก็แต่พี่ก้อยที่เริ่มไม่ค่อยกลับห้อง นานๆทีจะกลับมาพักบ้าง ส่วนเรากับโบก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ไม่นานหลังจากขึ้นปี2มันก็เริ่มไม่เหมือนเดิม คืนวันนั้นเป็นวันพระที่เราจำได้ว่าวันพระ พอเช้ามาเราถามกันว่าเมื่อคืนวันพระหรือเปล่า เรากับโบคุยกันเรื่อยเปื่อย เหมือนอย่างทุกวัน สักพัก มีกลิ่นแทรกเข้ามาในจมูก กลิ่นธูป เรากับโบอุทาน เราอยู่ในห้องกัน2คน ตอนนั้นเราตกใจมากค่ะ ทั้งกลัวทั้งสงสัย พอพูดจบโบค่ะ โบวิ่งออกไปนอกห้องพร้อมกับกรี๊ดเสียงดัง เราเองก็บ้าจี้ตามกรี๊ดแล้วก็วิ่งตามโบออกไปนอกห้อง ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนั้นคือทั้งอยากจะขำ ทั้งอยากจะร้องไห้ แต่เชื่อไหมคะ ว่าพอเราทั้งสองคนกรี๊ดแล้ววิ่งออกไปนอกห้อง ไม่มีใครเปิดประตูออกมาดูเราเลยสักคน พอหลังจากที่เรากรี๊ดและยืนอยู่ตรงประตูห้องสักพัก เราทั้งสองคนก็ตั้งสติ เพราะคิดว่าที่นี่คือห้องพักของเรา ยังไงเราก็ต้องพักที่นี่ เราทั้งสองคนเลยรวบรวมความกล้าเดินกลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง แต่ไม่ปิดประตูค่ะ พร้อมกับดมไปทั่วห้องเพื่อหากลิ่นว่ามาจากตรงไหน แต่หายังไงก็หาไม่เจอ สักพักกลิ่นก็เริ่มจาง เราทั้งสองคนเลยคุยกันว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก คนเขาก็คงจุดธูปไหว้อะไรกันมั้ง ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะคะ หลังจากเหตุเกิดในคืนนั้นได้ไม่กี่เดือน โบบอกกับเราว่า เขาจะย้ายเข้าไปพักที่มอใหม่ เพราะว่าวิชาที่เขาลงไว้ส่วนมากเรียนมอใหม่ จะได้เดินทางสะดวก ซึ่งตอนนั้นเราเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเหตุผลนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะเท่าที่เรารู้มาตึกการรออยู่มอเก่า แต่เขาอาจมีวิชาเลือกเรียนส่วนมากที่มอใหม่จริง ๆ ก็ได้ เราเองก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรเขามาก ตอนนั้นเราเองก็แอบใจหายนิดๆ เพราะว่าถ้าโบย้ายออกก็เท่ากับว่าเราต้องพักที่นี่คนเดียว เพราะปกติพี่ก้อยก็ไม่ค่อยได้กลับห้อง พอหลังจากที่โบย้ายออกไป เราก็ใช้ชีวิตปกติ เรียนไปเที่ยวกับเพื่อนทำกิจกรรม กินข้าวนอน ดูทีวี วนอยู่แบบนี้แบบไม่ได้คิดอะไร แต่แล้วไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้ง วันนั้นเราเลิกเรียนช่วงเย็น กว่าจะกลับมาถึงห้องก็เกือบมืด เพราะว่ารถวิ่งช้ามากๆเลย เรานั่งรถโดยสารไปเรียนค่ะ เพราะไม่มีมอเตอร์ไซค์ที่เราเรียนปี 1 ปี 2 ส่วนมากจะเรียนมใหม่ ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่เลยว่าทำไมวันนั้นรุ่นพี่ถึงบอกว่าส่วนมากเราเรียนมเก่า เฮ้อมเก่ากับมใหม่ไกลกันเกือบ10 กิโลได้มั้งคะพอเข้ามาถึงห้องพัก เราล้มตัวลงนอนเลย เพราะรู้สึกเพลียและง่วงมากจนเผลอหลับไปแบบไม่ได้เปิดไฟหรือเปิดทีวี โดยไม่รู้สึกกลัว เพราะอยู่ห้องนี้มาปีกว่าแล้ว เริ่มชิน พอเรานอนไปได้สักพัก เราได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะ แต่ในใจตอนนั้นก็คิดว่าเป็นเสียงคนในหอพัก เริ่มสลึมสลือตื่น สักพักได้ยินอีกรอบ รอบนี้คือชัดเลยว่าเป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆอยู่ข้างหู หัวเราะแบบเนิบๆช้าๆ ออกแนวเหมือนคนหัวเราะเยาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงเด็กหรือเปล่านะคะ แต่มันก้องในหู วินาทีนั้นรีบลุกเลยค่ะ เปิดทีวีเปิดไฟทุกดวงเหมือนวันแรกที่เข้ามาเลย ตอนนั้นทั้งงงทั้งตกใจทั้งกลัวทำอะไรไม่ถูก เลยตัดสินใจโทรหาแม่ โทรคุยอะไรเรื่อยเปื่อย แต่ไม่ได้บอกแม่เรื่องที่เราได้ยินนะคะ เพราะเรากลัวว่าถ้าเราพูดแล้ว เขาสิ่งที่มองไม่เห็น จะได้ยินแล้วยิ่งโกรธ บ้าไหมล่ะคะ แต่พอได้คุยกับแม่ความรู้สึกก็เริ่มโอเคขึ้น เราไปอาบน้ำต้มมาม่ากิน แล้วก็นอนดูทีวีเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยเปื่อย จนเผลอหลับ พอตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้วฮ่าโล่งเลย เราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกวันทั่วไป เย็นของวันนั้นพี่ก้อยก็กลับมาพักที่ห้อง เราสองคนนอนคนละมุมของห้องพัก แต่จะวางทีวีไว้ตรงกลางของห้อง เพื่อให้ได้ดูด้วยกัน เรานอนดูทีวีและเล่นโทรศัพท์เหมือนที่เคยทำ ตอนนั้นเราเองยังคาใจเสียงที่ได้ยินเมื่อเย็นวาน ตามประสาสัญชาตญาณมนุษย์ที่อยากรู้อยากเห็นไม่มีวันสิ้นสุด เลยตัดสินใจเอ่ยปากถามพี่ก้อยออกไปแบบกล้าๆกลัวๆ เพราะใจหนึ่งก็กลัวเขาสิ่งที่มองไม่เห็นจะโกรธว่า พี่ก้อยคะ พี่ก้อยเคยได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกๆในห้องเราไหมคะ พอพูดจบพี่ก้อยหันมามองหน้าพร้อมกับยิ้มให้ แล้วก็ขำแบบเบาๆ แล้วพี่ก้อยก็ถามกลับว่าทำไม เห็นหรือได้ยินเหรอ เรายิ้มแบบแห้งๆ แล้วตอบกลับไปว่า ได้ยินเสียงหัวเราะค่ะ แล้วพี่ก้อยก็ยิ้มตอบกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับพูดว่า พี่ก็เคยได้ยิน แต่เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้นะ ไม่ใช่หัวเราะ ตอนนั้นเราขนลุก ทั้งตัวทั้งหัว แล้วพี่ก้อยก็เสริมมาอีกว่า ไม่มีอะไรหรอก ของแบบนี้มีอยู่ทุกที่แหละ อย่าคิดมาก ตอนนั้นเรายิ้มตอบรับแทนคำขอบคุณไปให้พี่ก้อย แต่ในใจก็นึกกลัว แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปเหมือนทุกๆวัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก จนกระทั่ง เดินทางกลับบ้านค่ะ เพราะเป็นวันหยุดยาวจำไม่ได้ว่าหยุดอะไร พอตกกลางคืนประมาณตี 2อยู่ดีๆ เราตื่นขึ้นมากลางดึก มีเสียงดังอี อยู่ในหัวตลอด สักพักใจเริ่มสั่น สั่นแรงมากๆ พอหลังจากนั้นหายใจไม่ได้เลยค่ะ เหมือนกำลังจะตาย ตอนนั้นเราเหมือนคนบ้า เราวิ่งออกไปหน้าบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกแม่ ทุกคนในบ้านตกใจรีบวิ่งออกมาดูเราว่าเราเป็นอะไร เราบอกแค่ว่า หนูหายใจไม่ออก หนูจะตายแล้ว ตอนนั้นมั่นใจเลยค่ะ ว่าตายแน่ ตายแน่ๆ กลัวมาก แม่ตัดสินใจเรียกรถพยาบาล เราเองก็หายใจพังงาบพังงาบเหมือนปลาที่อยู่บนบก เหมือนจะตาย ตัวสั่นแรงอยู่แบบนั้น ระหว่างรอรถพยาบาลมาถึงประมาณ 15 นาที พอรถพยาบาลมาถึงเราก็ถูกส่งรพ หมอเวรก็ตรวจดูอาการทั่วไป แล้วก็สรุปว่าเราเป็นโรคเครียด แล้วก็ให้ยามากิน วันนั้นเราเครียดกับการวินิจฉัยมาก กลับมาบ้านเราพูดกับแม่เราว่า เป็นไปไม่ได้ หนูไม่ได้เครียด หนูต้องเป็นโรคหัวใจแน่ๆ พรุ่งนี้หนูจะไปรอพอใหญ่ หนูไม่เอาแล้วรอพอเล็ก พูดด้วยความโมโห พอเช้าวันรุ่งขึ้น เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นมาก เลยตัดสินใจว่าจะไม่ไปหาหมอ เราเลือกที่จะกลับมหาลัยแทน ตอนนั้นด้วยความที่แม่เป็นห่วง เลยอยากให้เราอยู่บ้านอีกสัก 1-2 วัน แต่เราแน่ใจแล้วว่าเราโอเค เราเลยขอกลับ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร พูดแต่เพียงว่า มีอะไรก็โทรหาแม่นะ แม่เป็นห่วง เราก็ตอบตกลงไป พอกลับมาถึงมอ เย็นวันนั้นรู้สึกแปลกๆ มีความรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย เศร้า อยากร้องไห้ โลกรอบข้างเป็นสีเทา มองอะไรก็เศร้าไปหมด ตอนนั้นเราไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่ทน จะบอกแม่ก็ไม่กล้า เพราะแม่ก็บอกแล้วว่าให้อยู่บ้านก่อนเราก็ไม่ฟัง เราทนกับความรู้สึกนั้นเป็นอาทิตย์ ทรมานมาก จะบอกเพื่อนก็ไม่กล้า กลัวเขาหาว่าบ้า แต่ที่แปลกก็ตรงที่ว่าช่วงกลางวันจะไม่มีอาการอะไรเลย จะมีช่วงเริ่มใกล้ค่ำไปจนถึงดึกหรือนอนหลับ แต่พอเข้าอาทิตย์ที่2เรารู้สึกว่าเราทนไม่ไหวแล้ว เรารีบโทรหาแม่เลยค่ะ แล้วเล่าอาการทุกอย่างให้แม่ฟัง แม่เราบอกให้เรารีบกลับบ้าน พอหลังจากคืนนั้นที่ได้คุยกับแม่ เช้าวันรุ่งขึ้น เราขอลากลับบ้าน3วัน
แม่เราก็พาเราไปหาหมอที่รพ.ใหญ่ในตัวจังหวัด หมอซักประวัติ ถามอาการ ตรวจเลือด รอผลเลือด เข้าฟังผลใช้เวลาทั้งวัน ก็คือหมอบอกว่าเราเป็น Panic Disorder หลังจากออกจากโรงพยาบาล เราก็รู้สึกเพลีย เพราะนั่งรถจากมหาลัยก็ออกตั้งแต่เช้า กว่าจะมาถึงจังหวัดที่เราอยู่ก็ 3 ชั่วโมง พอมาถึงแม่ก็นัดให้ไปเจอกันที่รพ.ใช้เวลาตรวจก็ทั้งวัน คือเหนื่อยมากจนไม่ได้สนใจที่หมอวินิจฉัย เราเลยรีบกลับบ้านพักผ่อน พอเช้าวันถัดมา เราจำได้ว่าหมอบอกว่าเราเป็น Panic Disorder เราก็เลยค้นหาคำนี้ในอินเทอร์เน็ต พอหลังจากค้นเจอแล้ว เราลองอ่านดู ข้อมูลค่อนข้างตรงกับอาการที่เราเป็นอยู่มาก ตอนนั้นเราโล่งใจสุดๆ เพราะข้อมูลเขาบอกมาว่าโรคนี้เป็นแล้วไม่ตาย ถึงเวลาอาการกำเริบดูเหมือนจะใกล้จะตาย แต่ก็ไม่ตายแน่นอน วู้ เย่ ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ 555 หลังจากวันที่เราพบหมอและได้ยามาทาน 1-2 วัน เราก็กลับมาที่มหาลัยตามเดิม อาการเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ดีขึ้นได้ไม่นาน เราก็กลับมารู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง และครั้งนี้ก็ว่ามันจะหนักกว่าเดิม ทั้งๆที่เราทานยาตามที่หมอสั่งมาตลอดไม่เคยขาด วันนั้นเราจำได้เลยว่าเรากลับมาเศร้า เหงา วังเวง อยากร้องไห้ เรานั่งทำใจอยู่สักพัก เลยตัดสินใจเดินไปอาบน้ำ เพราะคิดว่าอาบน้ำแล้วคงจะดีขึ้น แต่ไม่เลยค่ะ เรายืนร้องไห้ในห้องน้ำโดยไม่มีสาเหตุ เหมือนคนบ้า ร้องเหมือนใจจะขาด ตอนนั้นเรางงตัวเองมากว่าเราเป็นอะไร เราหาสาเหตุไม่ได้ เรารู้แค่ว่าเราเศร้า เศร้ามาก แต่เศร้าเรื่องอะไรไม่รู้ เรายืนร้องไห้แบบนั้นอยู่นานพอสมควร จนเราคิดแล้วว่า ไม่ได้ เราต้องใจแข็ง แล้วเราก็รีบอาบน้ำจนเสร็จ แต่งตัว นอนเล่นโทรศัพท์ ดูทีวี พยายามไม่คิดอะไร แล้วสักพักเราก็เริ่มง่วง เราเผลอหลับไปแบบที่ไฟเปิดไว้ทุกดวง ทีวีก็ยังเปิดอยู่อย่างนั้น ราวๆประมาณตีเที่ยงกว่าๆเราตื่น หือ ตื่นมาทำไม เราถามตัวเองในใจ แต่ตอนนั้นรู้เลยว่าตัวเองนอนต่อไม่ได้ เพราะไม่รู้สึกว่าง่วงเลยสักนิด เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มาเล่นเพื่อรอเวลาง่วงนอน พร้อมกับปล่อยให้ทีวีมันดังอยู่อย่างนั้น สักพักเราเริ่มเศร้าขึ้นมาอีกครั้ง เศร้ามาก เศร้าแบบบอกไม่ถูก อธิบายออกมาเป็นประโยคไม่ได้ แล้วที่แย่ไปกว่านั้น เราเกิดความรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย ใช่ค่ะ ฆ่าตัวตาย ในห้องเราจะมีอุปกรณ์ทำครัวเล็กๆ น้อยๆ เช่นหม้อหุงข้าว มีด จาน ชาม ช้อนส้อม เรากลัวใจตัวเองมาก เพราะมันมีความรู้สึกว่าเราต้องลุกขึ้นไปหยิบมีด แต่ในใจเรามันเหมือนมีสองด้านของความคิด ความคิดหนึ่งบอกว่า อย่า อีกความคิดหนึ่งกลับบอกให้เราลุกขึ้นไปหยิบมีด ตอนนั้นเองเรามองไปที่มีด และบอกกับตัวเองว่า ให้เราเดินไปหยิบมีดมาปาดคอตัวเองซะ จะบอกว่าตอนพิมพ์ประโยคนี้คือขนลุก บ้าไปแล้ว ตอนนั้นเราบ้าไปแล้ว เราคิดแบบนั้นไปได้ยังไง ตอนนั้นเราลุกขึ้นยืน แต่ไม่ได้เดินเข้าไปหยิบมีด เรายืนมองดูมีดนั้นอยู่นาน ทั้งๆที่เปิดไฟสว่างทั่วห้อง เปิดทีวีเสียงดัง แต่สิ่งรอบกายเหล่านั้นกลับไม่ได้ดึงความคิดเราแม้แต่น้อย แต่สักพักไม่รู้ว่าอะไรดลใจเราทำให้เราคิดถึงแม่ แล้วบอกกับตัวเองว่า เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เรายังมีแม่ที่ต้องดูแล เรามีพี่สาวหนึ่งคน แต่ว่าอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก ยายก็เลยเลี้ยงไว้ ให้อยู่กับยายไปเลย เท่ากับว่าตอนนี้แม่มีเราแค่คนเดียว หลังจากหลุดจากความคิดอันเลวร้ายนั้นมาได้ สักพักเรานั่งลงบนเตียงพร้อมกับร้องไห้ จะโทรหาแม่ก็กลัวแม่เป็นห่วง เพราะนี่ก็ดึกมากแล้ว คืนนั้นเราเลยตัดสินใจไม่นอน โทรคุยกับกิ๊กกักไปเรื่อยเปื่อยจนเช้า ฮ่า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 วัยรุ่นสามารถคุยกันจนถึงเช้าได้จริง ๆ นะ พอถึงช่วงเช้าเราก็วางสายจากโทรศัพท์ แล้วก็ลุกจากที่นอนไปอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็กลับมานอนแบบจริงจัง วันนั้นเราไปเรียนไม่ได้เลยเพราะเพลียมาก เลยขอลา วันนั้นทั้งวันเราไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ นอนอย่างเดียว เพราะมีความรู้สึกว่าช่วงนั้นตัวเองไม่หิวข้าว แล้วพอกินข้าวก็จะอ้วกตลอด งงมาก เลยตัดสินใจไม่กินมันซะเลย เราเป็นแบบนั้นเป็นเดือนๆ พอหิวหน่อย ประมาณว่าไม่มีแรงจะเดิน ก็จะหาผลไม้หรือก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกินแทน เพราะรู้สึกว่าพอกินได้บ้าง แต่ถ้าเป็นข้าวนี่แบบเหมือนจะอ้วกตลอด ตอนนั้นน้ำหนักเราลดลงมา 7 กิโลในเวลา 1 เดือน จนเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันทัก ตอนนั้นเราเองเหมือนสมองมันเบลอๆ ไม่ค่อยจะสนใจโลก เรียนเสร็จก็อยากจะรีบกลับห้องอย่างเดียวไม่อยากไปไหนกับใคร จนวันนั้นเราทนไม่ไหวแล้ว เรามีความรู้สึกว่าอยากจะฆ่าตัวตายอีกครั้ง ตั้งแต่หมอให้ยามาเราทานมาตลอดไม่เคยขาด เราเลยตัดสินใจโทรบอกแม่ แม่เราตกใจมาก แม่เราบอกให้เรารีบกลับบ้าน พอเช้าวันถัดมาเรารีบกลับบ้านทันที แต่ครั้งนี้แม่ให้เรากลับบ้านเลย โดยไม่ได้นัดให้ไปเจอกันที่รพ.เหมือนครั้งก่อน พอกลับถึงบ้าน แม่เราบอกกับเราว่า ต้องลองรักษาทั้งสองทาง ทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ ตอนนั้นยอมรับเลยค่ะว่าเราตกใจ เพราะถึงแม้เราจะเคยได้ยินอะไรพวกนี้มาบ้าง แต่ส่วนตัวไม่เคยเข้าไปยุ่งอะไรกับของแบบนั้นเลย แต่ตอนนั้นเราหมดหนทางแล้วจริง ๆ เพราะไปหาหมอก็ทำตามที่หมอสั่ง ส่วนยาก็กินตามที่ให้มาตลอด แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ดีขึ้นเลย เราเลยตอบตกลงแม่ไป หลังจากที่เราตอบตกลง แม่เราพาเราไปพบกับหญิงแก่อายุราว50กับเกือบ60 น่าจะได้ แม่เราเรียกหญิงแก่คนนั้นว่า แม่หมอ พอไปถึง แม่เราก็เอาจานที่ได้จัดดอกไม้และเทียนไว้แล้ว5คู่ พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งใส่เข้าไปในจาน เพื่อเป็นค่าครู เท่าไหร่แล้วแต่เรา หลังจากนั้นแม่หมอก็ถามเราว่า อาการมันเป็นยังไง เราเองก็เล่าไปตามที่เรารู้สึกจริงทั้งหมด สักพักแม่หมอก็หยิบเอาไข่หนึ่งใบมาวางบนมีดพร้า แล้วก็ลูบวนลูบวนอยู่อย่างนั้น แต่จำไม่ได้ว่ากี่รอบ พร้อมกับท่องอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นแม่หมอก็เอาไข่ที่ผ่านจากการลูบบนมีดพร้ามาวางตั้งบนพื้น เฮ้ย ไข่มันตั้งได้จริงๆ เราคิดในใจ ตอนนั้นเราเองก็ตกใจ หลังจากนั้นแม่หมอก็ถามเราว่า แถวที่พักมีศาลไหม เราเลยตอบไปว่า มีค่ะ มีหลายจุดเลย แม่หมอถามต่อว่า เคยไปไหว้หรือเอาอะไรไปถวายท่านบ้างไหม เราใจสั่นพร้อมกับตอบไปทันทีว่า ไม่เคยเลยค่ะ หลังจากนั้นแม่หมอก็ยิ้ม แล้วก็ขำเบาๆ แล้วบอกเราว่า ตรงที่หนูพักอยู่ จะมีศาลตรงทางเข้าประตู ตรงนั้นแหละ ท่านไม่พอใจ เพราะท่านเห็นตลอดว่าเราซื้อของซื้อขนมนมเนยกลับมากิน แต่ไม่เคยแวะไหว้หรือถวายท่านเลย ท่านเลยมองว่าเราเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว หลังจากแม่หมอพูดจบ เรานี่คือขนลุกเลยค่ะ เพราะตรงทางเข้าประตูรั้วมหาลัย ลืมบอกค่ะว่าห้องพักเราอยู่ในรั้วมหาลัย หมอเก่าเลยค่ะ จะมีศาลตั้งอยู่ คนแถวนั้นเรียกว่าศาลกระดิ่ง ซึ่งจะมีลักษณะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ ไม่แน่ใจว่าต้นไทรหรือเปล่า และจะมีกระดิ่งแขวนอยู่ตามกิ่งก้านเต็มไปหมด เรียกได้ว่าแทบไม่เห็นใบกันเลยทีเดียว ส่วนใต้ต้นไม้จะมีศาลตั้งอยู่ และมีแท่นวางของไหว้ และที่ปักธูปเทียน เอาเป็นว่าใครที่ไม่เคยไปไหว้แล้วไปไหว้ครั้งแรก ต้องมีขนลุกกันบ้างแหละ เพราะดูศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วหลังจากนั้นเราก็บอกกับแม่หมอว่า ขอบคุณนะคะ หนูจะกลับไปทำค่ะ หลังจากที่เราไปพบแม่หมอแล้ว เราก็ไม่ได้หยุดพบหมอนะคะ ตอนนั้นเราเลือกรักษาทั้งสองทางไปพร้อมๆกัน พักอยู่บ้านได้ 2-3 วัน ก่อนเราจะเดิน ทางกลับมหาวิทยาลัยรอบนี้ แม่เราเอาสร้อยพระให้เราไว้ แม่บอกกับเราว่า ให้เราใส่สร้อยพระไปด้วยตลอด อย่าถอดออก แล้วก็บอกให้เราสวดมนต์ก่อนนอน จากนั้นเราก็ไหว้แม่กับพ่อ แล้วเดินทางกลับมหาวิทยาลัย พอกลับถึงมอ เช้าวันถัดมาหลังเลิกเรียน เราได้ซื้อกระดิ่ง ขนม นม น้ำแดง แล้วธูปเพื่อมาไหว้และถวายท่านที่ศาล ตอนแรกที่เราเดินเข้าไป จะบอกว่าสิ่งแรกที่เรารู้สึกคือเย็นมาก เย็นจนออกหนาว แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มถวายขนม นม น้ำแดง และจุดธูปไหว้ท่าน พร้อมกับขอขมาในสิ่งที่เราทำไม่ถูกไม่ควร พอหลังจากไหว้เสร็จ เราก็เอากระดิ่งมาแขวนที่กิ่งของต้นไม้เหมือนกับของคนอื่นๆ ที่เขาทำกัน แต่ตอนนั้นเราขวัญเสียมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ กระดิ่งเราหล่นลูกมาแตกเลยค่ะ เราซื้อกระดิ่งแบบเป็นกระเบื้องเหมือนกับของคนอื่น หลังจากนั้นเรารีบเก็บกระดิ่งขึ้นมา แล้วก็ไหว้ท่านก่อนเดินออกไป ในใจคิดแล้วว่าจะซื้ออันใหม่มาแขวนอีกรอบ หลังจากวันนั้นวันพระเราก็กลับมาอีกรอบ รอบนี้เราเอาผลไม้ น้ำแดงมาถวาย พร้อมกับจุดธูปไหว้ท่านเหมือนครั้งแรก พร้อมกับเอากระดิ่งมาแขวนที่ศาลตามที่ตั้งใจไว้ก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้สำเร็จไม่หล่นลงมาแตกเหมือนรอบแรก ในระหว่างที่เรากำลังเดินกลับหอพัก เราพบว่ามีศาลอีกสองแห่ง คือตรงทางสามแยกหลังคณะการโรงแรม และศาลเก่า อยู่ในป่าค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเราเลยทีเดียว แต่ตอนนั้นในหัวเราก็คิดแล้วว่า ต่อไปเราจะเดินไปถวายอาหารกับจุดธูปที่ศาลกระดิ่งทุกๆวันพระ แต่ทุกครั้งที่เราเดินไปก็จะผ่านสองศาลที่เราพูดถึง ถ้าเราไม่ไหว้ท่านก็กลัวท่านจะโกรธ เลยตัดสินใจว่าจะไหว้ทั้งสามศาลในทุกๆวันพระ แต่ก็มีบ้านที่ไม่ได้ไป พอหลังจากที่เรากินยาตามที่หมอสั่ง พร้อมกับไหว้ศาลทุกๆวันพระมาได้ระยะหนึ่ง เรารู้สึกได้เลยว่าเราโอเคขึ้น เชื่อไหมคะ แล้วหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มมีความรู้สึกอยากทำบุญตักบาตร ความคิดเราเปลี่ยน จากที่เป็นคนที่ไม่ค่อยทำบุญ ไม่ค่อยคิดเรื่องเข้าวัดเข้าวา เรากลับมีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ได้สักอย่างที่ทำให้เราได้บุญ และได้แผ่บุญให้กับคนอื่น และสิ่งต่างๆ หลังจากที่เราไม่ค่อยทำบุญเราก็ทำ ไม่เคยสวดมนต์ข้ามปีเราก็สวด ไม่เคยกินเจเราก็กิน และอะไรอีกหลายๆ อย่าง ตอนนั้นเราค่อนข้างจะจริงจังกับเรื่องบุญมาก ถึงขั้นหาหนังสือธรรมะมาอ่านคืออยากรู้ว่าทำอย่างไรของที่เราทำบุญไปแล้วอุทิศให้ แล้วเขาจะได้รับจริง ตามอ่านทุกอย่างที่อยากรู้เกี่ยวกับการทำบุญ เรียกได้ว่าตอนนั้นอยู่ในโลกของตัวเองค่อนข้างหนัก ฮ่าฮ่าฮ่าเริ่มขึ้นปี 3 เราก็ยังคงไปไหว้ศาลและทำบุญอยู่บ้าง แต่ไม่ค่อยบ่อยเหมือนช่วงแรก ๆ แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้เลยคือ เราชอบที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นที่ด้อยกว่าเราจริง ๆ และเวลาได้ให้หรือทำบุญคือรู้สึกดีจากข้างในจริง ๆ ไม่เหมือนสมัยเด็กๆ ที่แม่บังคับให้ไปวัด พอเราทำบุญก็รู้สึกว่ามันเฉยๆ ออกแนวขี้เกียจด้วยซ้ำ ไม่ได้รู้สึกอะไร เพียงแค่ว่าทำไปเพราะแม่ให้ทำเท่านั้น ช่วงนั้นรู้สึกว่าตัวเองเริ่มกลับมามีความรู้สึกเหมือนคนปกติทั่วไป จนถึงขั้นสามารถนอนดูคนอวดผีแบบปิดไฟคนเดียวได้ เฮ้ย คือเก่ง งงตัวเอง 5555 รู้สึกดีมาก หลังจากนั้นก็ไม่ได้พบเจอกับอะไรอีกเลย จนพอจบปี 3 เราก็วางแผนว่าจะย้ายไปอยู่หอนอกแถวๆมอใหม่ วันนั้นก่อนจะออกจากหอพัก เราจำได้แม่นจนถึงวันนี้ เราจ้างรถโดยสารมาขนของของเรา เพื่อย้ายไปที่หอพักแถวแถวมอใหม่ เราเองก็เก็บข้าวของไปเรื่อยๆ จนครบหมด โดยที่ไม่ได้คิดอะไร จะเหลืออยู่ก็แค่ตะกร้าผ้า กับพวกไม้แขวนเสื้อของจิปาถะเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ในตะกร้า ก่อนออกจากหอพัก เราต้องเอากุญแจห้องไปคืนพี่จนทหอพัก แต่พอเรากำลังจะออกจากห้อง เรากลอบหากุญแจไม่เจอ แต่ตอนนั้นเรามั่นใจแล้วว่าเราวางกุญแจไว้แถวโต๊ะข้างเตียง ซึ่งตอนนั้นเราก็เอาตะกร้าผ้าวางไว้ที่โต๊ะด้วย เราพยายามหาอยู่นาน หาในตู้เสื้อผ้า ในลิ้นชัก ในห้องน้ำ เทตะกร้าผ้าที่มีข้าวของอยู่เต็มไปหมดออก ค้นแล้วค้นอีก หายังไงก็หาไม่เจอ เราเลยตัดสินใจยกมือไหว้แล้วบอกกล่าวออกไปว่า ท่านคะ ตอนนี้หนูกำลังจะย้ายออกไปพักหอนอกนะคะ ตอนนี้หนูหากุญแจไม่เจอ หนูมีความจำเป็นที่จะต้องนำกุญแจไปคืนพี่จนทก่อนออก ช่วยดลบันดาลให้หนูหาเจอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หลังจากพูดจบ เราลองรื้อของออกจากตะกร้าอีกครั้ง เฮ้ย กุญแจอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ คือรอบนี้ไม่ต้องเท ไม่ต้องค้นหรือคุยอะไร แค่ยกของบางอย่างออกจากตะกร้า เห็นเลยค่ะว่าวางอยู่ในตะกร้า นี่คือแบบ เฮ้ย ตอนนั้นคือขนลุกมากๆ หลังจากนั้นเราก็เอาของออกจากห้องจนหมด และนำกุญแจไปคืนพี่จนทพร้อมกับกล่าวขอบคุณ และก่อนออกจากหอพัก เราก็ไม่ลืมที่จะบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางที่หอพัก และในรั้วมอเก่าว่า เรากำลังจะไปพักที่หอนอก ขอให้ท่านจงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเราด้วย หลังจากนั้นมาเราก็ใช้ชีวิตตามปกติ จะมีอาการบ้างเป็นบางครั้งเวลาเครียดหนักๆ เพราะกลายเป็นโรคประจำตัวติดตัวมาเลย แต่ไม่ได้ร้ายแรงอะไร แค่นอนไม่หลับใจสั่นนิดหน่อย มีสังคม มีเพื่อนฝูง เที่ยว เรียน มีเวลาก็ทำบุญบ้าง นานๆที ตามประสาเด็กมหาลัยทั่วไป ไปเจออีกทีก็ตอนไปฝึกงาน